สวัสดีจ้ายายจะชวนเพื่อนๆเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ ว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรนะให้ท่านเลือกไพ่เอาเองนะไพ่ที่ยาย ตั้งไว้อยู่นี้คือสามกองนะกองละสามใบ ยายจะให้ดูว่า ให้เพื่อนคนไหนให้คิดในใจนะคะเลือกเอาเองนะคะเลือกไว้เอาเองว่าเราชอบกองไหน นะคะเดี๋ยวยายจะ เปิดแล้วก็ทำนายให้นะคะว่าดวงของเราจะเป็นยังไง อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะสีสามใบอันนี้คือกองที่สองก็สามใบเหมือนกันอันนี้กองที่สามก็สามใบเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้อธิษฐานดูว่าท่านชอบกองไหนอธิษฐานคิดไว้ในใจนะคะ ว่าเราจะเลือกกองไหน อันนี้คือหนึ่งนะคะอันนี้คือสองอันนี้คือสามว่าท่านจะเลือกกองไหนนะคะอธิษฐานไว้ในใจนะคะแล้วยายจะเปิดไพ่แล้วก็ทำนายบอกเพื่อนๆว่า ดวงของท่านเป็นอย่างไรให้ท่านเลือกเอานะ คิดก่อนนะคะว่าท่านจะเลือกกองไหนนะคะ ยายจะเปิดไพ่ทำนายดวงให้นะคะ ว่าท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ไม่ว่าท่านจะเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรก็ขอให้ท่านเลือกไพ่เอาเอง นะคะยายจะไม่ได้ทำนายว่าใครเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรเพราะว่า ยายจะให้เลือกไพ่ที่ยายกองไว้ ยายจะทำนายว่า ไพ่กองไหนเป็นอย่างไรนะกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สาม ค่ะท่านที่เข้ามาชมถ้าท่านเลือกเสร็จแล้วยายก็จะเปิดไพ่ทำนายดวงให้ดูเลยนะคะ ว่าจะประมาณไหนนะ ยายจะเปิดกองที่หนึ่งก่อนนะพร้อมกับคำทำนายนะคะท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งฟังนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างยายจะเปิดไพ่แล้วนะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ยายเปิดคำทำนายยายจะทำนายว่า ไพ่กองที่หนึ่ง นั้น ขณะนี้นะคะ ช่วงเดือนอันนี้ยายลืมบอกไปว่าจะยายจะดูให้ช่วง ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างยายดูให้เดือนหนึ่งนะคะท่านที่เปิดไพ่กองนี้นะช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ คือดวงของท่านดีนะคะไม่ใช่ว่าดีมากแต่เขาเรียกว่าดีนะ แต่ท่านที่เป็นท่านชายนะจะมีเรื่องให้กลุ้มใจเรื่องเงินอยู่บ้างแต่ท่านก็แก้ปัญหาได้เพราะว่าจะมีเงินเข้ามานะคะ ท่านที่เลือกไพ่กองนี้ได้ท่านจะมีเงินเข้ามาให้ได้ใช้จ่าย ท่านคิดท่านกลุ้มกับเงินอยู่ก้อนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนยืมไปหรือว่า จะทำอะไรสักอย่างแต่ว่าท่านก็จะได้เงินอยู่หรอกนะนะคะท่านจะได้เงิน นะท่านที่เป็นผู้หญิงก็จะมีผู้ชายขาวบางมาชอบนะคะผู้ชายขาวบางคนนี้นะฐานะดีใช้ได้ นะคะ แต่ว่า ท่านจะมีเรื่องให้กลุ้มเรื่องเงินแต่ว่ายังไงท่านก็แก้ปัญหาได้ถามว่าคนที่หยิบยืมไปจะได้ไหม ยายคิดว่าได้นะเพราะเพราะกองนี้มีไพ่เงินทองนะคะโชคลาภอยู่แต่มันมีเรื่องให้เรากลุ้ม มีเลขเก้าเนี่ยเก้าดำคือกลุ้มอกกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละนะช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แต่ว่ายังไงเราก็แก้ปัญหาได้ผ่านท่านผู้หญิงก็จะมีผู้ชายขาวบางมาชอบนะช่วงนี้ความรักดีนะคะความรักของท่านดีมีคนมาชอบนะแต่กลุ้มเรื่องเงินแต่ว่ายังไงเราก็แก้ปัญหาผ่านเงินที่เรารอว่าจะได้ไหมก็จะได้ได้แบบยากๆหน่อยแต่ก็คิดว่าได้นะคะ ไพ่กองที่สองท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะยายจะเปิดไพ่ ทำนายให้ ท่านที่เลือกไพ่กองที่สอง ก็ดีเหมือนกันค่ะ อยู่ในระดับดีนะคะดี ดีกลางๆไม่ใช่ว่าดีมากแต่ไม่แย่นะคะท่านจะได้เดินทางนะคะมีความสุขกายสบายใจอยู่มีคำพูดดีๆกับจากคนรอบข้างนะโดยเฉพาะท่านหญิงก็มีผู้ชายผิวสองสีชอบนะคะ นะท่าน ไพ่กองที่หนึ่งกับกองที่สองเด่นเรื่องความรักนะคะเรื่องเงินเรื่องทองโดยรวมก็อยู่ปานกลางท่านที่เลือกกองที่สองนะคะมีคำพูดดีๆจะมีคนเดินทางมาหาหรือว่าเราเองก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวช่วงนี้นะยายดูให้ช่วงเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนี้ค่ะยายดูให้เดือนหนึ่งนะคะ ยังไงแล้วยายค่อยมาเปิดไพ่ดูอีกถ้าท่านชอบท่านก็มาติดตามดูนะยายก็จะทำเปิดไพ่ให้ดูเรื่อยๆนะคะโดยไม่ต้องว่าท่านเกิดวันอะไรเดือนอะไรนะให้ท่านเลือกไพ่เอาเองยายก็จะทำนายให้ค่ะ นะคะท่านที่เลือกไพ่กองที่สองชีวิตท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าดีนะมีคำพูดดีๆจากคนรอบข้างนะความรักก็ดีท่านที่เป็นผู้หญิงนะสำหรับท่านที่เป็นผู้ชายก็โดยรวมก็ดีแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นเรื่องความรักนะคะท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะเงินทองก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามาโชคลาภก็ไม่มีเข้ามาฟุกๆแต่ท่านก็มีเงินที่ทำงานแต่ว่าเงินที่เรามีอยู่แล้วนะธุรกิจของเราก็หมุนคล่องเป็นปกตินะไปได้มาได้ไม่มีอะไรเดือดร้อนนะคะ ดีใจด้วยนะคะประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะท่านไม่มีเรื่องอะไร ต้องแบบมีเคราะห์มีกรรมอะไรมากมาย ท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะยายจะเปิดไพ่ ทำนายดวงให้ท่านนะคะ นะท่านที่เลือกไพ่กองที่สาม ก็ นะคะก็ดีนะคะวันนี้เปิดไพ่มามีแต่ดีๆนะคะท่านไม่ว่ากองที่หนึ่งกองที่สองที่สามเนี่ยดีเท่ากันเลยนะคะ ดีเท่ากันเลยแต่ว่าเรื่องเงินทองก็ไม่มีอะไรโดดเด่นแต่ว่าก็ก็คือดีนะไม่มีเคราะห์ไม่มีทุกข์ ไม่มีโศกอะไรที่ว่าเกินกำลังที่เราจะแก้ปัญหา นะท่านที่เลือกไพ่กองที่สามคือท่านจะมีผู้หญิงมาชอบนะคะผู้หญิงขาวบางมีคำพูดดีผู้หญิงคนนี้พูดจาดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ท่านจะได้เดินทางมีเหตุต้องให้เดินทางกระทันหันนะ ได้เดินทางนะคะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนี่ผู้ชายเด่นไปในในเรื่องความรักเด่นนะคะช่วงนี้แต่เรื่องโชคลาภก็อยู่ในปานกลางก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามาฟุกๆแต่ก็เป็นเงินที่เราทำงานนะธุรกิจของเราปกติ หมุนได้ไปได้นะคะคล่องแต่ไม่มีโชคลาภทางแบบว่าเข้ามาแบบฟุกๆอย่างนั้นนะคะแต่ก็เป็นเงินที่เราทำงานหรือว่าเงินที่มีอยู่แล้วธุรกิจของเราปกตินั่นแหละค่ะหมุนได้ไม่มีปัญหา นะท่านที่เป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงชอบสำหรับท่านที่เป็นผู้หญิงก็จะอยู่ในปานกลางไม่ได้เด่นอะไรเรื่องความรักแต่เรื่องโดยรวมคือเรื่อง เงินทองโชคลาภอะไรก็คืออย่างที่ยายบอกไม่มีอะไรเข้ามาฟุกๆแต่เราก็หมุนได้นะคะ จ้าก็ประมาณนี้จ้ะยายเปิดไพ่ทำนายดวงให้นะจะได้ไม่ต้อง เอ่อคิดว่าเอ๊เกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรนะให้เราเลือกไพ่เอาเองแล้วยายก็เปิดไพ่ก็ทำนายดวงให้จ้ะจ้าท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ท่านที่เข้ามาชมคลิปของยายจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงจ้าสาธุสาธุสาธุจ้า